สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณมด
สวัสดีค่ะ
นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพระเครื่องกรุงสยามครับรายการนี้นะครับออกอากาศวันและเวลาช่องนี้แหละ
ค่ะ
ง่ายๆเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับก็ติดตามเราสองคนได้นะครับผมบุรกิจกิจชูจิตรารมหรือว่าเด็ดบันหมี่
ค่ะมดค่ะบุญญวรรณสิงห์ใจดีนะคะ
นะครับก็อาทิตย์หนึ่งก็มาเจอกันครั้งหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็1ชั่วโมงต่อจากนี้ไปครับคุณผู้ชมครับเนื้อหาสาระในรายการชื่อรายการบอกอยู่แล้วว่าพระเครื่องกรุงสยามนะครับเน้นพระใหม่ๆด้วยวงการพระเครื่องพระใหม่นี่สำคัญเลย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คนดูเราเยอะนะ
เยอะค่ะคุณเดช
จริงป่ะ
จริงค่ะ จากตรงไหนรู้ไหมคะที่เช็คได้ก็คือว่าจากโทรศัพท์ที่เข้ามา
จากตรงไหน โทรศัพท์เข้ามาเหรอ เยอะมากระหน่ำเลยไหม
กระหน่ำค่ะ ก็อย่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะคะมดก็จะเปิด2เครื่องใช่ไหมคะ ก็จะมีโทรติดต่อเข้ามาตลอด
โอ้
จนถึงวันจันทร์ก็ยังมีคนโทรเข้ามาตลอดนะคะ
โอ้ก็ดีนะฮะนะครับก็รายการนี้นะครับ1ชั่วโมงต่อจากนี้ไปเนื้อหาสาระนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงบันทึกกรุงสยามนะครับหรือว่าช่วงเปิดกรุเปิดโลก
ค่ะ ค่ะ พระเครื่อง
พระเครื่องนะครับรวมไปถึงนะครับช่วงข่าวสารวงการพระเครื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมท่านใดหน่วยงานใดวัดใดหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดใดเอ้ยผมถามจริงมีคนมาฝากข่าวบ้างไหมเนะ
เรื่องฝากข่าวเนี่ย
มีไหม
ก็จะเข้ามาฝากให้มดใน Facebook มากกว่า
โอ้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ค่ะ ก็คือจะมีเป็นข่าวก็คือเข้ามาใน Facebook มดอะค่ะ
เอาแล้วติดต่อคุณมด Facebook นี่อะไรเนี่ยยังไง
ก็ชื่อมดเนี่ยค่ะบุญญวรรณสิงห์ใจดี
บุญญวรรณสิงห์ดี
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ BWON เหรอ
ก็อันนั้นอีเมลนั่นแหละค่ะ
หรืออะไรหรืออะไรยังไง
VOONYA
<laughs> ก็ search คำว่ามดนะครับมดบุญญวรรณอ่ะคำว่าบุญญวรรณสิงห์ใจดีนะครับก็ search เข้าไปที่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
tag ไปที่แฟนเพจได้
เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ ใช่ค่ะ
เฮ้ยของคุณเป็นแฟนเพจมาหรือว่าหรือยังไงหรืองงไม่รู้จัก
ยังไม่เข้าใจ
ยังงงอยู่เอาไม่เป็นไร
แต่ว่าเราเปิดแบบว่าสาธารณะค่ะคุณเด็ดคือคนเข้ามาเป็นเพื่อนได้ ค่ะ
คือกลายเป็นคนสาธารณะไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อัตตานะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็ฝากข่าวได้ใน Facebook ของคุณมดก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นโทรศัพท์เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้เบอร์คุณมดนะฮะเอาเฉพาะเรื่องงานนะฮะเรื่องอื่นไม่ต้อง
ค่ะ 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 ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ได้ข่าวมีเรื่องอื่นด้วย
คือเรื่องอื่นก็เยอะค่ะค่ะ
<laughs> นะฮะ ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวช่วงแรกเนี่ยเราเสนอกันมา
ค่ะ
6-7 ตอนละตอนนี้เป็นตอนที่
ใช่ค่ะ
7 เรื่องราวของกรุงศรีอยุธยา
ใช่ ค่ะ
กรุงศรีอยุธยาเอาณปัจจุบันวันนี้น้ำท่วม
น้ำท่วม ตอนนี้น้ำเริ่มท่วมแล้ว
เต็ม
ใช่ค่ะ
คุณว่าจะท่วมไหมผมถามนะ
ฮะ
คุณว่าจะท่วมไหมอยุธยา
ก็ท่วมแต่ว่าก็จะไม่มากเหมือนปีที่แล้วค่ะคุณเดช
คุณจบชลประทานมาเหรอ
<laughs>
คุณถึงคาดเดาอะไรขนาดนี้
ไม่ เราพูดตามที่เขาพูดมา
หรือว่าคุณเสพข่าวเยอะหรือไงหรืออะไรยังไง
ก็ดูข่าวเยอะ
ดูข่าวเยอะก็ดีฮะนะครับก็เอาใจช่วยนะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เอาใจช่วยทั้งอยุธยาปทุมธานีลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองไล่ขึ้นไปพิจิตรสุโขทัยโอสุโขทัยหนัก
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่วันนั้นอ่านหนังสือพิมพ์ที่แบบว่าเขาแซวการเมืองเล่นๆไงเขาบอกว่า
คุณเอาการเมืองอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้เป็นแบบว่าขำๆไงเขาบอกว่าถ้าปูบอกว่าเอาอยู่เขาบอกว่าอะไรว่าให้เตรียมขนของเออ
หน่อยนึงหน่อยนึง
<laughs> เข้าใจป่ะเนี่ย
คือฮาตรงไหนเนี่ย
เออมันฮาไง
มันฮาตรงไหนเนี่ยผมไม่ฮา
เอ้า คุณไม่เข้าใจเหรอ
ผมเข้าใจเดี๋ยวผมไม่ฮา
อ๋อกลัวกลัวบ้านน้ำท่วมใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวบ้านคุณก็ท่วมนะครับ
<laughs> ค่ะ
ตอนที่7นี่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระเนตรของช้างรู้จักพระเนตรของช้างไหม
พะเนียดของช้างรู้จักค่ะ
ก็เวลาคุณเข้าบ้านก็เหมือนกันไหม
อ๋อ <laughs> ไม่เหมือนไม่เหมือน
เหมือนไหมพระเนตร คือคนโบราณเนี่ยนะฮะเขาจะเอาช้างมาเป็นพาหนะจะเอาช้างมาเป็นช้างศึกจะเอา
ค่ะ ค่ะ อืม
ช้างมาใช้งานเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ เขาไม่มีแบบผสมพันธุ์อะไรในฟาร์มอะไรเงี้ย
ต้องไปเอาช้างจากในป่ามา
ใช่นะฮะ
ค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะไปต้อนช้างมาหรือว่ายังไงเขาเรียกภาษายังไงคุณเด่น
นั่นแหละประมาณนั้นแหละผมก็ไม่ใช่พวกไอ้
อ๋อ
อะไรคนเลี้ยงช้างก็ด้วย
ควานช้าง
ควานช้างนะครับเขาก็ไปมาใช่ไหมเขาก็มากันอะไรยังไงมาจากทางภาคเหนือโดยส่วนใหญ่นะเขาไปเอาทางภาคเหนือมา
ค่ะ ค่ะ อืมใช่ใช่ค่ะ
ก็ต้อนมาแล้วก็มาเข้าไอ้ไม้ซุงเอาปักไว้
ค่ะ ค่ะ
เคยเห็นมาเนี่ยไหมเนี่ย
ก็เคยดูในรายการทีวีไงฮะ
ไม่ของจริงเคยไปเห็นไหม
ยังไม่เคยเห็น
เราคุยว่าไปอยุธยา
ก็ไป
เอาพระเนตรอยู่กลางเมืองอันนี้ไม่เคยเห็นเลยเหรอเนี่ยอุ้ยตายตาย
อ๋อเหรอ
<laughs> นะครับ
ไม่เห็นแต่อาจจะไม่รู้จักไง
โอ้ยพระเนตรใครก็รู้จัก <laughs> พิษโลกเอ้ย เอาเรื่องราวของพระเนตรของช้างเป็นอย่างไรเกี่ยวอะไรกับกรุงศรีอยุธยามีความสำคัญขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
วิทยาพร้อมแล้วรับชมพร้อมกันเดี๋ยวนี้นะครับ
ค่ะ
พเนียดคล้องช้างสมัยแรกของพระนครศรีอยุธยาอยู่ในเกาะเมืองทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือใกล้หัวรอ สมัยหลังย้ายออกไปสร้างใหม่มีขนาดใหญ่โตและแข็งแรงตั้งอยู่นอกเมืองริมแม่น้ำลพบุรีบริเวณทะเลหญ้า บนเชิงเทินด้านหนึ่งมีพระที่นั่งคชประเวศมหาปราสาทเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์เมื่อเสด็จมาทอดพระเนตรการคล้องช้าง ในพระนครศรีอยุธยา มีทั้งโรงช้างและโรงม้าไว้ใช้ในราชการงานเมืองและการศึกสงคราม แล้วยังมีโรงเรือกับอู่ต่อเรือของหลวงหลายแห่ง มีทั้งโรงเรือพระที่นั่ง โรงเรือรบน้ำจืด กับโรงเรือรบน้ำทะเล อู่ต่อเรือกำปั่นและสำเภาตั้งอยู่นอกกำแพงพระนคร วัดในพระนครศรีอยุธยามีมากมายหลายร้อยวัด มีทั้งวัดหลวงของพระมหากษัตริย์เจ้านายและขุนนาง กับวัดราชที่ไพร่ฟ้าประชาชนสร้าง เหตุที่กรุงศรีอยุธยามีวัดมากก็เพราะมีความมั่งคั่งจากการค้านานาชาติ ทรัพย์สินที่มีอยู่มักทุ่มเทลงทุนสร้างบุญกุศลเพื่อความสุขสมบูรณ์ในโลกหน้า จนกลายเป็นประเพณีแข่งขันกันสร้างวัด หรือสร้างวัดให้ลูกเล่น เพื่อเชิดหน้าชูตาวงตระกูลและชุมชน พระมหาธาตุ พระมหาเจดีย์ และพระมหาพุทธปฏิมากรในวัดต่างๆที่ยกย่องนับถือว่าเป็นหลักของกรุงศรีอยุธยามีหลายแห่งเช่น พระมหาธาตุวัดมหาธาตุ พระมหาธาตุวัดราชบุรณะ พระมหาธาตุวัดพุทธไทยสวรรค์ พระมหาเจดีย์วัดสวนหลวงศพสวรรค์ พระมหาเจดีย์วัดขุนเมืองใจ พระมหาเจดีย์วัดภูเขาทอง พระมหาเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคล ส่วนพระพุทธมหาปฏิมากรที่สำคัญมีอยู่ในวัดพระศรีสรรเพชญ เช่นพระพุทธศรีสรรเพชดายาน พระพุทธสิหิงค์ ในวัดอื่นๆก็มีอีกมาก ปูชนียสถานอันเป็นสีของกรุงศรีอยุธยามีอยู่ในท้องถิ่นต่างๆเช่น พระพุทธไสยญาติวัดป่าโมก พระพุทธไสยญาติวัดพระนอนจักรี พระพุทธไสยญาติวัดขุนอินทรประมูล และพระปฐมกับพระประโทน ในพระนครศรีอยุธยา มีกลุ่มชนอาศัยอยู่มากมายหลายกลุ่มหลายเหล่า แต่แบ่งได้สองชั้น คือชนชั้นมูลนายกับชนชั้นไม่ใช่มูลนาย ชนชั้นมูลนายมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขสูงสุด มูลนายรองลงไปมีเจ้าเมืองขุนนาง พระบรมวงศานุวงศ์ และวงของเจ้าเมือง ชนชั้นไม่ใช่มูลนาย มีไพร่ทาส พวกนี้ต้องอยู่ในระบบไพร่ ยังมีกลุ่มที่ไม่จัดอยู่ในสองชนชั้นอีกสองกลุ่มที่อยู่นอกระบบไพร่ คือกลุ่มพระภิกษุ กับกลุ่มชาวต่างชาติ ไพร่ เป็นประชากรส่วนใหญ่ของกรุงศรีอยุธยา ต้องขึ้นสังกัดมูลนาย และต้องถูกเกณฑ์แรงงานไปรับใช้มูลนายในระยะเวลาที่กำหนดอยู่เสมอ โดยไม่ได้รับค่าอาหารและค่าจ้าง
นะครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2รายการ
ค่ะ
ชื่อรายการ
สมัยก่อนรายการพระเครื่องกรุงสยามคุณเดชสมัยก่อนเนี่ยที่มดเห็นภาพนะคะคือช้างนี่จะเยอะมากเลยนะ
พระเครื่องกรุงสยาม
นะคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะ
เยอะเยอะแยะมา
หรอแต่ก็ยังน้อยกว่าเมื่อก่อนนะ
ฮะ
น้อยกว่า
ช้างอ่ะ
ใช่
แล้วเมื่อก่อนคุณเห็นเยอะไหม
ก็เห็นเยอะๆค่ะ
ไม่เห็นที่ไหน
สมัยก่อนนะบ้านมดนะคะคือบ้านคุณแม่มดอะอยู่ที่ลำปางใช่ไหมคะ
อ๋อลำปางอ๋อเขามีนี่โรงเรียน
ใช่เขาบอกว่าหมู่บ้านที่มดอยู่เนี่ยมีช้างเยอะมากเลยนะ
เหรอ
แม้แต่ที่บ้านของมดเองอะนะคุณทวดเนี่ยก็มีช้างมีม้ามีวัวมีควายครบหมดทุกอย่างเลยนะ แต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วคุณเดชช้างสักตัวยังไม่เห็นเลย
เขาเรียกเป็นเชือก
เออใช่นั่นแหละ
เอ้คุณนี่มันนอกจริงนะ
อ่ะเขาเรียกว่าช้างสักตัวหนึ่ง
เชือก ถ้าตัวเนี่ยเป็นช้างที่เป็นช้างป่า
อ๋อ อ๋อเรียกเป็นตัว
แต่ถ้าเป็นช้างบ้านเรียกช้างเชือกเป็นเชือกนะฮะแล้วก็
อืม อืม
ช้างนี่มีความสำคัญ กับ
ค่ะ
บ้านเรา
ใช่
เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทำการศึกนะฮะหรือว่าจะเป็นการใช้งาน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศแล้วโดยเฉพาะสมัยก่อนเนี่ยก็ธงชาติเราเนี่ยนะครับมีช้างนะครับทุกวันนี้กองทัพเรือก็ยังเป็นช้างอยู่นะ
ค่ะ ก็มีรูปช้างด้วย ค่ะ ค่ะ
ธงของกองทัพเรือนะครับก็ช้างถือว่าเป็นสัตว์มงคลโบราณเขาว่ากันว่า
อืม ค่ะ
ช้างเนี่ยชาตินี้เกิดเป็นช้างชาติหน้าจะเกิดเป็นคน
อืม
โบราณเขาว่ากันอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เนื้อหาสาระดีๆนะครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องกรุงศรีอยุธยา นะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับพระเนียดของช้างเรื่องราวของช้างนะครับ
อืม ค่ะ
ช่วงนี้มีเรื่องราวของการโปรโมท
ค่ะ
วัตถุมงคล
ค่ะ
นะครับ หลวงพ่อพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชัน
ใช่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะที่ได้สั่งจองพุทธชินราชเนี่ยนะคะก็คงจะได้เริ่มทยอยรับผ้ากันแล้วบ้างแล้วอะค่ะบางส่วนค่ะคุณเดชจากพวกที่บอกว่าช่วงที่เริ่มจองต้นๆนะคะคุณเดชก็จะได้ก่อน
เหรอ ครับ
ค่ะก็คือต้องจ่ายไปตามคิว
ตอนนี้เซเว่นยังจองได้ไหม
เซเว่นตอนนี้น่าจะหมดแล้วอะค่ะ
หมดแล้วตอนนี้ก็ต้องศูนย์พระเครื่องอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ศูนย์พระเครื่อง
ลองติดต่อไปที่ศูนย์พระเครื่องได้นะคะเพราะว่าบางศูนย์เนี่ยเขาอาจจะมีการยอดกันอะไรไว้อย่างเงี้ยคุณเดชคนที่พลาดในการจองช่วงแรกอะนะคะก็ลองติดต่อที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศได้เลยค่ะ
ครับ ครับ ครับนะครับแล้วก็เรื่องราวนะครับที่
ค่ะ
ลงในไทยรัฐ
ค่ะ
ฉบับ เนี่ยฉบับ อาทิตย์นี้หรือว่าฉบับที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญปั๊ม
ค่ะ ค่ะ
นะครับเหรียญพระพุทธชินราชปั๊มนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่งดงาม
ค่ะ
นะครับก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับเรื่องราวของพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งที่น่าจับตามองเพราะว่าว่ากันว่า
ค่ะ
มีการแกะพระพักตร์หลวงพ่อเนี่ยเหมือนมาก
อืม
เหมือนมากๆนะครับเหมือนกับองค์จริงมากๆเลยนะครับแล้วก็บารมีหลวงพ่อพระพุทธชินราชเนี่ยจะคุ้มครองพวกท่านนะครับให้อยู่เย็นเป็นสุข
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเจริญด้วยลาภยศชื่อเสียงเงินทอง
ค่ะแล้วก็สำหรับผู้ที่สั่งจองนะคะที่จองที่วัดนะคะวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกหรือว่าพระวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ
นะครับ ไม่ใช่ครับวัดศรีรัตนมหาธาตุ
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุค่ะขอโทษ
คุณนี่ขแมไหมเนี่ย
<laughs> คำไหม
ขแมใช่ไหมฮะขแมพิษโลกเชิญฮะต่อ
ใช่ ใช่ ก็สามารถที่จะไปรับพระได้แล้ว ค่ะที่หน้าวัดเลยนะคะก็คือคุณสั่งจองที่ไหนเนี่ย
ซุ้มของท่านพันเอกเทพนันตา
ใช่ค่ะก็คือไปสั่งจองที่ไหนก็ไปรับพระที่นั่นได้เลยนะคะ
ครับนะครับจองที่ไหนรับที่นั่นส่วนเซเว่นอีเลฟเว่นนี่ยังไงใครจองที่เซเว่นไปไง
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเจ้าหน้าที่ทางเซเว่นเนี่ยจะติดต่อกลับไปให้กลับมารับใช่ค่ะมารับสั่งให้มารับพระนะคะ
โทรไปแจ้ง ให้มารับได้ นะฮะ จองสาขาใกล้บ้านก็ไปรับที่ใกล้บ้านนะครับศูนย์พระเครื่องใดนะครับที่คุณไปจองก็เรียนเชิญหรือว่าอยากจะเช่าบูชาเพิ่มเติมคุณมดว่าไง
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าถ้าบูชาเพิ่มเติมก็ลองติดต่อตามศูนย์พระเครื่องนะคะ
แล้วทางของคุณมดอะ
ของมดเนี่ยถ้ามาในรายการเนี่ยนะคะก็ให้10ชุด
อะไรคือ10ชุด
ก็หมายถึงว่า10 10เป็น
อย่างละ10 10 10เหรอ
10 ใช่อย่างละ10ค่ะ
อ๋อราคาเดิมไหม
ค่ะ ก็ราคาเดิมค่ะ
ไม่มีบวกนะ
ไม่มีบวกค่ะ
ถ้าบวกเดี๋ยวจะบอกคุณอู้
ไม่ได้บวกไม่มีบวกค่ะ
<laughs> เอานะครับก็เรื่องราวของพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชันนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าช่วงเปิดโลกพระเครื่อง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เห็นว่ามีวัตถุมงคล
ใช่ค่ะ
นิรันตรายเกี่ยวกับนิรันตราย
อืม
มีแล้วไม่ตายโหง
จริงเหรอ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไร อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนช่วงนี้ขอพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ค่ะ ค่ะ
จากตำนานบันทึกจารึกประวัติศาสตร์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพระพุทธรูปที่ได้ชื่อว่า งามที่สุดของแผ่นดิน ถ่ายทอดเส้นสายลายพุทธศิลป์อย่างวิจิตรบรรจง สู่พระพุทธชินราชรุ่นจอมราชัน สุดยอดนวัตกรรมการผลิตและเทคนิคพิเศษขั้นสูงสุด งดงามล้ำค่า ออกแบบแกะพิมพ์ด้วยระบบคอมพิวเตอร์3มิติผนวกกับงานศิลป์แบบช่างทองโบราณแกะสลักอักขระพระคาถาและยันอกเหล่าด้วยระบบเลเซอร์จนเป็นเหรียญหล่อฉลุ4มิติพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชัน สอบถามและสั่งจองได้ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารเซเว่นอีเลฟเว่นที่ทำการไปรษณีย์และหน่วยรับจองทั่วประเทศ
พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน ในยุคสมัยร้อยกว่าปีที่ผ่านมา พระเถระนุเถระหลายต่อหลายรูป มักจะนิยมศึกษาเล่นแร่แปรธาตุโดยการนำเอาโลหะชนิดต่างๆ มาผสมรวมเข้ารวมกัน จนเกิดเป็นโลหะชนิดพิเศษ เช่น เนื้อนวโลหะ เนื้อสัตตโลหะ เนื้อเมฆพัดและเนื้อเมฆสิทธิ์ โดยพระเถระในอดีตที่มีชื่อเสียงด้านวิทยาคมเล่นแร่แปรธาตุอาทิเช่น หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นต้น หากจะกล่าวถึงโลหะ เนื้อเมฆสิทธิ์ถือกำเนิดจากหลวงพ่อทับแห่งวัดอนงคาราม กรุงเทพมหานคร ท่านได้ผสมเนื้อโลหะธาตุจนบังเกิดเป็นโลหะสำริดเขียว สีปีกแมงทับ เมื่อขัดถูจะเป็นสีขาวออกมันวาว เมื่อได้สูตรการผสมโลหะธาตุแล้ว ท่านจึงนำมาเทหล่อเป็นพิมพ์พระชนิดต่างๆ ซึ่งในปัจจุบัน ค่าความนิยมในพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์ของท่านพระครูทับราคาสูงเรือนแสนบาท ในปัจจุบันจะหาช่างที่มีความชำนาญที่สามารถเทหล่อเนื้อเมฆสิทธิ์ได้น้อยมาก หรือถ้าเทหล่อออกมาแล้ว ส่วนผสมก็จะไม่เหมือนในอดีต การจัดสร้างพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชัน ปี 2555 จึงนับว่าต้องเป็นตำนาน เพราะเป็นครั้งแรกที่มีการหล่อพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์ โดยใช้รูปแบบของพิมพ์พระเก่ารุ่นเสาห้า อกเหลาหน้าฐาน ปี 2485 วัดสุทัศน์ ซึ่งในสมัยนั้นสร้างด้วยเนื้อนวโลหะเพียงเนื้อเดียวจำนวนเพียง 50 องค์ ปัจจุบันมูลค่าไม่ต่ำกว่าองค์ละ 500,000 บาท มาเป็นต้นแบบในการจัดสร้าง พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน นอกจากนี้ยังนำพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์ของหลวงพ่อทับมาเป็นชนวนในการจัดสร้าง โดยกล่าวกันว่าพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์มีพุทธานุภาพในการคุ้มครองและเกื้อหนุนดวงชะตา พร้อมทั้งขจัดสิ่งอวมงคลต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ความพิเศษของพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชันประการแรก เป็นครั้งแรกเป็นรุ่นแรก ที่จะเป็นตำนานสร้างเป็นพิมพ์พระพุทธชินราชโดยสร้างเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นับตั้งแต่สร้างพระพุทธชินราชมาเป็นอายุนับร้อยปี ประการที่สองใช้แบบแม่พิมพ์เดิม พระพุทธชินราชรุ่นเสาห้าปี 2485 มาจัดสร้างเป็นพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน และประการที่ 3 กำเนิดขึ้นของพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชันในปี 2555 ปีมะโรง จึงเหมาะแก่การเป็นพระที่คุ้มครองเกื้อหนุนดวงชะตาแก่ผู้ครอบครอง พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน พุทธาภิเษกณวิหารพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก ร่วมบริจาคสั่งจองได้ที่วัดพระศรีมหาธาตุมหาวรวิหารจังหวัดพิษณุโลก วัดไตรมิตร วัดเอี่ยมวรนุช 7-Eleven ที่ทำการไปรษณีย์ไทยทุกสาขา ศูนย์พระเครื่องและร้านทองชั้นนำทั่วประเทศ มูลนิธิกาญจนบารมี และกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ขอเชิญสั่งจองหลวงพ่อโสธรรุ่นเบญจนวมงคลทำพิธีเททอง และมหาพุทธาภิเษกณวัดโสธรวราราม รายได้สมทบทุน โครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม แก่สตรีกลุ่มเสี่ยง และด้อยโอกาส เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบ สั่งจองได้ที่กรมอนามัย และธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ งดงาม ล้ำค่า มหามงคลแห่งยุคสมัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ประกอบพิธีเททองหล่อนำฤกษ์และทรงพระราชทานนาม พระพุทธเมตตาเสนานาถ จัดสร้างโดยกองทัพบก เพื่อนำรายได้จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบก สั่งจองได้ที่ธนาคารทหารไทย กองทัพบก และหน่วยทหารทั่วประเทศ มหาพิธีพุทธาภิเษกณพุทธมณฑล 3 วัน 3 คืน